สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามเสาสูงบ่อวินครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ คู่ที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับเป็นคู่เอกของวันนี้ครับ ระหว่างหนึ่งบางชันเจอกับเจ้าตุ้มแล้วก็เจ้าโด่งครับ หนึ่งบางชันต่อสองหนึ่งนะครับ
เสิร์ฟดีก็ตุ้มหมดซักซัก
แอดหาเงินค่าน้ำมันดีครับโอ้ ตอนนี้ค่าน้ำมันแพงครับผู้ใดก็ได้เอามันออกนะครับค่าน้ำมันแพงครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ
สามสองรองเหรอ
ผลการเสี่ยงทายครับเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับ
ลังต่อไปเจอไผ่ เออกลับไปนั่งเจ้ามีแห้งกะติกกูมันแตกไปแล้วบ่ โน่ครับ
เอ้าขวด ขวดเคาะไปใส่แล้วครับอ๋อยังอยู่ครับยังอยู่
มือบาดไปละ
เอฟ ซี ครับอ๋อสวัสดีน้องอาร์มด้วยครับผม ฝั่งทางด้านเจ้าบ้านเป็นคนเสิร์ฟเป็นฝั่งเสิร์ฟกันครับเจ้าตุ้มเสิร์ฟไปหนึ่งเปิดสวยครับ หนึ่งยกมาโมงหยอดไม่ข้ามครับ แต้มแรกเจ้าบ้านเก็บแต้มไว้ได้ครับ ผู้ใดต่อสามสอง บรรดาเซียนมองว่าเจ้าหนึ่งบางชันเป็นต่อนะครับในช่วงต้นเกมครับเป็นต่อไม่เยอะครับเป็นต่อนิดหน่อยครับ เจ้าตุ้มเสิร์ฟครับแต้มหนึ่งต่อศูนย์ หนึ่งบางชันเปิดสวยครับลากมา โอ้โหเกือบติดเกี่ยวเจ้าตุ้มครับ หัวแปรครับ ห้ามสวนหัวลูกแรก
ห้าสี่ต่อ
เจ้าหนึ่งบางชันเป็นต่อครับ แต้มศูนย์ต่อหนึ่งครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟเสิร์ฟยอดตุ้มเปิดสวยครับ
มงไอ้บางในดอม
ยกอย่างนี้ แต่ฝั่งทางเจ้าบ้านมีเสียงเฮครับ
กูบอก
ขอสำนันพอแล้วครับเนี่ยให้มาหกร้อยครับ
กูประกล้าเล่นไปเหี้ยเอ้ยกูเล่นกูสวนน้องกู เอาไป
เอาคืนผม เจ้าตุ้มเสิร์ฟครับ
ต้องขามมึงจะได้ก็ได้อยู่แล้ว
ลูกลงครับ สามสองลองสี่ร้อยสามสองลองสี่ร้อย
หนึ่งสองสามคุณหาเลย ได้จะเล่นไหน
ลูกนี้เสิร์ฟลงกลางเส้นเลยครับเจ้าหนึ่งเช็คออกพลาดครับ
บ่มัก
มือเราไป เล่นของไหน เอาอีกห้าร้อย โอเค
ไอ้นกจะมึงบ่วงเขาไหน
ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
เอาเบียร์ให้กูกินเนี่ย
สองต่อศูนย์ครับเจ้าตุ้มเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
มาเซตแรกกูก็เตะเสือกเลยเห็นไหม
ตุ้มเสิร์ฟไป หนึ่งเปิดสวยครับลากมาต้องจัดเต็มแล้วครับ ติดเกี่ยวเจ้าตุ้มยังอยู่ครับ เจ้าหนึ่งยังเกี่ยวได้ครับ หนึ่งลากมาโมงโอ้โห ล็อกไว้ได้ครับ ถือว่าเจ้าหนึ่งไวมากครับ จังหวะลูกนี้เจ้าโด่งก็โมงดีแล้วนะครับ ไปติดเกี่ยวหลังเท้าของเจ้าหนึ่งพอดีครับ ขอบคุณคุณศักดาด้วยครับแชร์แล้วครับขอบคุณครับผม สวัสดีคุณหวัง
ด้วยพี่เห็นด้วย
บูชาธรรมด้วยครับ โด่งตุ้มยกโด่งโมงโอ้โหลูกนี้หนึ่งบางชันเกี่ยวไม่อยู่ครับ แต่วันนี้กองเชียร์เจ้าบ้านค่อนข้างเยอะครับ
โอ้ยบ้าเอ้ยไปห้องยังหาทีร่อง
ถือว่าเจ้าโด่งแล้วก็เจ้าตุ้มนี้เตะในบ้านครับสนามนี้ถือว่า เป็นเจ้าหนึ่งเป็นทีมเยือนครับ
อยากต่อมึงเรียกว่ะ
เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณศักดาด้วยครับ แต้มศูนย์ต่อสองครับ เจ้าตุ้มเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
นี่แหละ
ตุ้มเสิร์ฟ
ทีเด็ด
หนึ่งเปิดไม่ดีครับ
ทีเด็ด
แต่ยังอยู่เอ้าเจ้าหนึ่งลื่นครับ เจ้าบ้านหนีไปเป็นสามต่อศูนย์ครับ ถือว่าเจ้าตุ้มออกลูกเสิร์ฟได้ดีครับตอนนี้ครับ
จะมาใส่มันมาปุ๊บมันเด่นนี่
เอา ตอนนี้ราคาเหมือไหนเหมือกันแล้วครับ ในช่วงต้นเกมนี้เจ้าหนึ่งบางชันเป็นต่อครับ
เหลี่ยมขวาแหละมันมีปัญหามันหลักก็เขาออกเชื่อนี่
คู่นี้แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ แต้มศูนย์ต่อสามต่อศูนย์ครับ เจ้าโด่งเอ้ยเจ้าตุ้มเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ หนึ่งบางชันเปิดหัวสวยครับลากมาห่างครับ โอ้ โมงโดนแถบขาวแล้วลูกกระเด็นกลับคืนครับ จังหวะ control ลูกสองของเจ้าหนึ่งค่อนข้างห่างเน็ตครับ เจ้าบ้านหนีไปเป็นสี่ต่อศูนย์ครับ เจ้าหนึ่งมาพลาดง่ายๆในช่วงต้นเกมครับ สี่ต่อศูนย์ครับ เอาละครับฝั่งเจ้าบ้านต่อ ฝั่งเจ้าบ้านเป็นต่อแล้วครับตอนนี้ครับ ลูกลงครับ ลงสามเหลี่ยมเลยครับ ลูกนี้ถือว่าเจ้าหนึ่งหลงทางเลยนะครับ
มันหลงเหรอครับมันหลงเหรอ สาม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 
โอ้โหราคาฝั่งเจ้าบ้านต่อสองแล้วครับตอนนี้ครับต่อหนึ่งเท่าตัวครับ
ห้าสองลองห้าสองห้าสองลองห้าสองห้าสองลองแล้ว
เหมือเสิร์ฟแค่เหมือเสิร์ฟ
หมื่นหนึ่งเอาไปเลยมึงพูดเดียว ก็ถึงไหม
เอามาแบ่ง
เสิร์ฟเหมือเสิร์ฟ
เอามาแบ่งน้ำเนื้อครับเอามาแบ่งน้ำเนื้อกันเมื่อเสิร์ฟได้ ผมเอาแค่สิบเปอร์เซ็นต์พอ
เหมือเสิร์ฟเหมือเสิร์ฟ
เอาเงี้ยไว้ดอก
หนึ่งบางชันพลาดง่ายๆครับ
มันก็ไปกันพูด
ตอนนี้ฝั่งทางเจ้าบ้านหนีไปห้าต่อศูนย์ครับ เสียนกต้องเบรกเกมเสิร์ฟก่อนเลยครับ
ไม่มาเลยทำไม
แอดเข้าฝั่งไหนครับแอดเข้าฝั่งเจ้าหนึ่งครับ คือตอนนี้ผมคิดว่าผมได้ราคาเสมอมาผมคิดว่าดีแล้วนะครับในช่วงต้นเกมครับ ตอนนี้เจ้าหนึ่งตกเป็นรองเยอะครับ เป็นรองหนึ่งเท่าตัวครับ แอดจะมี จะมีค่าน้ำมันกลับบ้านหรือเปล่าครับวันนี้ครับ พรุ่งนี้อาจจะขอข้าววัดแถวนี้แหละครับกินครับ แต่ยังไม่รู้ผลครับยังไม่ชัวร์ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ สวัสดีคุณเป้งวัดศรีด้วยครับแชร์แล้วครับแอดขอบคุณครับผม แต้มห้าต่อศูนย์ครับเจ้าตุ้มเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เจ้าตุ้มระยองเสิร์ฟห้าต่อศูนย์ โอ้โห เสิร์ฟพลิกเน็ตครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เจ้าบ้านหนีไปเป็นหกต่อศูนย์ครับ ลูกนี้เจ้าหนึ่งบางชันนี้หมดสิทธิ์รับเลยครับ ไม่อยากจะเชื่อครับแต้มตอนนี้ค่อนข้างห่างครับ
เพี่เพี่เพี่สามลองสองพันนะ โอเค
สวัสดีคุณจรินถึงมั่นนะครับ เอฟ ซี หนึ่งครับ
ไปฝากเลยนะ
ลูกออกครับ โอ้ยออกไปนิดเดียวครับเหมือนเจ้าหนึ่งบางชันจะหลงแล้วนะครับลูกเมื่อสักครู่ครับ หนึ่งบางชันต้องล็อกร้อยแล้วครับ
สองไปห้าร้อย
เจ้าบ้านทำอะไรก็ดีใช่ใช่ครับตอนนี้ครับหนึ่งเสิร์ฟเข้ากลางตุ้มเปิดได้ครับ ยกสวยงามครับ เจ้าบ้านดูสบายใจแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้โหตอนนี้ราคาเจ้าบ้านต่อสามครับ
เสียที่ไหน คนมานี่เด็กคนแพ้
หกต่อศูนย์ครับ เจ้าบ้านเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เจ้าตุ้มเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไป ลุกออกไปเยอะครับ สวัสดีคุณหล่อเกียรติเพชรด้วยครับ ออกตัวเลยครับแอดกำลังหาจังหวะอยู่ครับ <laughs> หนึ่งวางจันเสิร์ฟมา เจ้าตุ้มยกห่างครับ หยอดไปหนึ่งบางชันเกี่ยวได้ครับแต้มหรือเปล่าครับ หนึ่งบางชันโมงดีครับเอาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ สามร้องสองร้อยครับ สามร้องสองร้อย
บ่ละ
<laughs> ออกตัวด้วยครับแอด <laughs> แต้มหนึ่งต่อหกครับ หนึ่งบางชันเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โอ้ลูกไม่ข้ามครับ
นี่นี่นี่
อ่าสองร้อยสองร้อยสองร้อย
สองร้อยอันนี้ สามร้อยเออ สามร่อง ผมต่อนะ
หกต่อหนึ่งครับ
สามร่องนี่นะ ฮะ สามร่อง บอ นั่นแหละ
เจ้าตุ้มเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ตุ้มเสิร์ฟไปพิงเน็ตโอ้
จังหวะก่อนหาจังหวะดี
จังหวะเจ้าตุ้มเสิร์ฟพิงเน็ตอีกแล้วครับ ฝั่งทางเจ้าบ้านหนีไปเป็นเจ็ดต่อหนึ่งครับถือว่าเจ้าตุ้มเสิร์ฟดีมากครับ บอต้องออกเดี๋ยวก็มาโอ้ยว่างานแอดฉีดยาเพิ่มไปอีกแล้วครับ
นั่นนี่นะตะกร้อก็นะไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ไหมทำอะไรมันมัวตาเนี่ย
เออนี่แหละมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
หนึ่งมามีผ่าเส้นหนาบ่หนึ่งผ่าเส้นหนาเส้นตาดีๆนะ
ล่างหนาไปล่าง
ขณะเมื่อกี้รับมาง่ายๆไหม
ใครจะไปรับได้
มันพลิกเน็ตมาจะถึงขาแล้วยักไม่รับไม่โดนลูก มันมองไม่เห็น
เที่ยวมันละปวดปวด
ตอนนี้เสียนกต้องประกบเจ้าหนึ่งแล้วครับ ต้องเทรนอย่างหนักแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้แต้มตามค่อนข้างเยอะครับ
มามามาถูเอาล็อกเอาตัวนี้ ทันอยู่ดอกตะกร้อนะ เมื่อวานแปดศูนย์เขายังชนะเลยบ้าเอา
หนึ่งดึงราคาโอ้ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเลยครับแอดจะได้ไม่ต้องกินข้าววัดครับเช้านี้ครับ
ขอลองเลยเฮียกูได้ปะ
พูดกับอะไรวะอีหยังวะ แล้วก็อ้างว่าฟันบ่ได้
เคสแคล
บ่ได้อันนั้นบ่ได้
เคสแคลพูดแล้วเคสแคล
ว่าหันขูดเป็นเมื่อบาทยังเสียเงินอยู่มึง
เจ็ดต่อหนึ่งครับเจ้าตุ้มเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ตุ้มระยองเสิร์ฟ หนึ่งเปิดสวยครับ ลากไปค่อนข้างห่างครับ มองออกครับ โอ้จังหวะ ลูกสองของเจ้าหนึ่งนี่ดึงไม่เข้าหน้าเน็ตครับ
ประมาณใจเย็นๆค่อยๆเล่นไปเออ
ได้
หนึ่งดึงแน่นอนครับโอ้ ตอนนี้เจ้าหนึ่งบอกว่า
มันไม่ได้ทำอะไร
มองลูก
เออนั่นแหละมันเร็วไปนั่นแหละ
มองลูกแล้วรู้สึกมัวมัวครับ
อยู่แค่นั้นเอง
ลองซ้ำอีกครับใช่ครับตอนนี้แอดลองซ้ำไปแล้วครับ <laughs> แปดต่อหนึ่งครับ เจ้าตุ้มเสิร์ฟครับ ตุ้มเสิร์ฟไล่ขวาหนึ่งเปิดสวยแล้วครับ ลากไปห่างอีกแล้วครับ ติดเกี่ยวอุ้ยไม่อยู่ครับ ลูกสองเจ้าหนึ่งนี่ยังดึงไม่เข้าจุดนะครับ ในช่วงต้นเกมก่อนลงเตะก่อนลงสนามนะครับฝั่งทางเจ้าหนึ่งเป็นต่อถึงสามสองครับ หนึ่งต่อแปดครับ
หนึ่งต่อแปด
หนึ่งบางชันเสิร์ฟ
โอ้ได้แปดหมื่นพอดีถึงจะแปด
กระโด่งเปิดสวยครับ โอ้ยกสวยมากครับ ถือว่าเจ้าตุ้มยกดีมากครับยังไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นครับ
ต่อไปคุณจะเป็น ต่อไปจะเป็นเปลี่ยนไหนครับต่อไปจ่าแฮกใช่ไหมต่อไปจะเป็นจ่าแฮกใช่ไหมมาต่อสองหนึ่ง
จีบกันเลยครับ <laughs> แปดต่อหนึ่งครับ เจ้าตุ้มระยองเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ตุ้มเสิร์ฟไล่ขวาลูกออกครับ โอ้ออกไปนิดเดียวครับ หนึ่งต่อแปดครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟครับ ตุ้มเปิดขวาสวยครับยกซ้ายมาเจ้าโดง ติดเกี่ยวครับเอาแล้วครับแต้มหรือเปล่า โดนตัวเจ้าตุ้มครับเสียครับหนึ่งบางชันไล่มาเป็นสองต่อแปดครับ สวัสดีอ้วนวัดสมด้วยครับสู้สู้ หนึ่งสู้สู้น้อง คือในช่วงต้นเกมแอดเข้าผิดทางครับ ตอนนี้ก็ ต้องอยู่นิ่งๆแล้วครับถ้าเข้าถูกทางก็ยังพอได้ ได้เคลื่อนไหวครับ สองต่อแปดครับตอนนี้ฝั่งทางเจ้าบ้านเป็นต่อถึงสามหนึ่งครับ ยกสวยงามครับ โอ้โหติดเกี่ยวเจ้าหนึ่งแต่ไม่อยู่ครับ เหลี่ยมนี้ข้ามได้เฉพาะหัวกับแปรเท่านั้นนะครับตัวยกยกล้นแปรลูกสองเท่านั้นนะครับ
หัวตัวบักแข้งนี่
ปล่อยยาวเลยหวัดดีคุณเดวิดด้วยครับ แปดต่อสองครับ เจ้าตุ้มระยองเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมาหนึ่งเปิดสวยครับ ลากต่ำครับ ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ แปรข้ามมา เอ้า ลูกนี้หนึ่งบางชันปล่อยออกครับลูกลงเยอะครับ หนึ่งหาสีหาสีหับเลยหนึ่ง โอ้ลูกนี้เจ้าหนึ่งบางชันปล่อยออกได้ยังไงครับ ฝั่งทางเจ้าบ้านหนีไปเป็นเก้าต่อสองครับ ตุ้มเสิร์ฟครับ หนึ่งเปิดสวย ยกต่ำครับ ติดเกี่ยวครับโอ้โหอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ
ไม่กล้าตีไม่กล้าอะไร
จังหวะลูกลากของเจ้าหนึ่งบางชันค่อนข้างต่ำครับลูกเมื่อสักครู่ครับ ไม่มีจังหวะโมงฝั่งครับลากเข้าจุดก็จริงครับแต่ว่าจังหวะลูกค่อนข้างต่ำครับ
พวกกล้าเล่น พญาวัด
ฝั่งทางเจ้าบ้านหนีไปเป็นสิบต่อสองครับสกอร์ค่อนข้างขาดครับ แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ เจ้าตุ้มเสิร์ฟ หนึ่งเปิดสวยครับ ลากไปล้นหรือเปล่าโอ้โหเกือบล้นครับยังตามไปโหม่งได้ครับ
ไปแรกเขาเทียนดิไอ้ไปแล้วไอ้ โอ้กูบอกแล้วเอา
หนึ่งบางชันสู้ๆนะครับ ฟาวออกด้วยแอดออกบ่ได้แล้วครับตอนนี้ต้องย้อมฝังอย่างเดียวเลยครับ สองต่อสิบครับ ตุ้มเปิดหัวสวยครับ ยกมา เอาเจ้าโด่งโมงพลาดให้เห็นเหมือนกันครับ
ไม่ได้มีที่อะไรเลยกูโอ้โห
งานดีๆจะสิบลองเลยเร็ว
เติมอะไรมาเป็นสามต่อสิบครับ
สิบลองสิบลอง ค่อยๆเล่นไปนะเอาแต้มใหม่ศูนย์ศูนย์นะคิดเอาศูนย์ศูนย์เอา
สามต่อสิบครับหนึ่งบางชันเป็นฝ่ายเสิร์ฟ หนึ่งเสิร์ฟไป ตุ้มเปิดสวยครับ ยกมาห่างครับ หนึ่ง ยังอยู่ครับ หยอดโอ้โหหยอดดีครับ ไล่มาเป็นสี่ต่อสิบครับยังไม่ยอมง่ายๆครับเจ้าหนึ่งครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่านทางเพจนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สิบลองครับแอดโอ้ ตอนนี้แอดขอเจ็บตัวเบาๆก็พอครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปจับเพิ่มเลยครับ สี่ต่อสิบครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ ตุ่มยกสวยงามครับ ยังอยู่ ไหลเลยได้หนึ่งไหลเลยไหลเลยได้ลบให้
เอาละเอียดนะน้องนะละเอียดนะ
ฝังเลยครับแอดฝังอยู่แล้วครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ จำเป็นต้องฝังแล้วครับ สิบต่อสี่ครับเจ้าตุ้มเสิร์ฟครับ ตุ้มเสิร์ฟไล่ขวาหนึ่งเปิดมีเซครับแต่ยังยกสวยเอาล้นครับ อย่างนี้ก็เสร็จสิครับโอ้โห ต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าตุ้มเสิร์ฟดีครับ ถือว่าลูกเสิร์ฟเจ้าตุ้มกดดันเจ้าหนึ่งบางชันได้พอสมควรครับ เตะกี่เซตครับเตะเซตเดียวจบเลยนะครับ เป็นการเตะกันแบบแต้มล็อกนะครับไม่ใช่แต้มไหลเหมือนปัจจุบันนะครับ แต้มล็อกนี่ก็คือฝั่งที่เสิร์ฟต้องทำแต้มให้ได้ครับแต้มถึงจะขึ้นนะครับ เป็นการนับแต้ม เหมือน ตะกร้อยุคแรกๆครับ สิบเอ็ดต่อสี่ครับ แข่งขันกันที่สิบสามแต้มนะครับ เจ้าตุ้มเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมาหนึ่งเปิดสวยครับลากไป มงดีครับ ไหนครับยังมีคนเชียร์หนึ่งอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้ครับรบกวนกดไลค์มาหน่อยครับ ใครที่เชียร์หนึ่งครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อสิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ดครับ หนึ่งบางชันเสิร์ฟไปตุ้มเปิดสบายครับ ตุ้มยกมา โอ้โหเจ้าโด่งมงทิศทางดีครับ แต่ก็ยังมีคนเชียร์เจ้าหนึ่งอยู่ครับ
ไปนั่งกินเบียร์ดีกว่า
กีฬาพร้อมแต้ม สิบเอ็ด ต่อสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ครับ เจ้าตุ้มระยองเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ตุ้มเสิร์ฟไล่ขวามาหนึ่งเปิดสวยครับ ลากไปสวยงามครับ ติดเกี่ยวครับเจ้าตุ้มทันหรือเปล่าครับยกหลังเท้ามาโอ้โห ยกหลังเท้าทิ้งมาเข้าจุดพอดีครับ ตอนนี้เจ้าบ้านทำอะไรก็ดีแล้วครับ สวัสดีคุณจรินด้วยครับหนึ่งสู้ๆตอนนี้เจ้าบ้านขึ้นแท่นแล้วครับ ยังไงก็หนึ่งบางชันแล้วครับแอดฝังเหมือนกันครับ
กีฬาแต้มเดียวเกม
โอเคครับ เหลือแต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อสี่ครับ
สิบสองต่อสี่
เจ้าตุ้มเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับสิบสองต่อสี่ครับลูกเดียวเกมครับไล่ขวาที่เดิมครับหนึ่งเปิดสวยครับ หนึ่งยกไปล้นหรือเปล่าเอาติดเกี่ยวอีกครับ จะเหลือเลยครับเอายังอยู่ หนึ่งยังไม่ยอมครับติดเกี่ยวอีกครับล้นมาครับหนึ่งทำไงหนึ่ง ติดเกี่ยวอีกครับโอ้เกิดอะไรขึ้นครับ ยังอยู่ไม่อยู่แล้วครับ โอ้ ต้องยอมครับถือว่าเจ้าตุ้มกับเจ้าโด่งมาดีจริงๆครับ
ดีนะกูแบ่งไม่ได้ขอบอกนกกัน ไม่ได้ ขอเสียบอยลอยหนึ่งก็ไม่ได้
คู่ต่อไปเสกโอทีวอมนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
วอมรอ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ
สี่ร้อยนะครับวอมสี่ร้อย
สรุปผลการแข่งขันครับฝั่งทางด้านเจ้าโด่งและเจ้าตุ้มครับเอาชนะเจ้าหนึ่งบางชันไปอย่างขาดลอยครับด้วยสกอร์สิบสามต่อสี่ครับ
คู่คนได้บอล